วิธีที่2นะคะ คือใช้หลักการของความยาวของเส้นเชือกค่ะ ที่มีค่าคงที่นะคะแล้วเราจะหาความสัมพันธ์ของความเร็วของวัตถุ A กับ B นะคะโอเค เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นเนาะเรามาดูก่อนว่าเส้นเชือกเราซึ่งมีทั้งหมด 3 เส้นนะคะและต้องกำหนดว่ามีจุดไหนบ้างที่เราจะต้องให้การบอกตำแหน่งนะคะเรามาเริ่มต้นเส้นแรกกันเลย เส้นนี้ก่อนเนาะโอเค ซึ่งตรงนี้นะคะ นอกจากมีมวล B แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นมวล B ค่ะ แล้วก็ยังมีมวลตรงนี้อีกนะคะ ซึ่งอาจารย์จะตั้งชื่อว่า C นะคะแล้วก็จะตั้งชื่อรอกเคลื่อนที่อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ว่าเป็น D เป็นจุด D ตรงนี้ก็จะเป็นจุด A ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 4 จุดด้วยกัน แล้วก็เราจะต้องมาตั้ง datum ให้ก่อนค่ะ ว่าจะให้ datum อยู่ตรงไหนดี datum จะอยู่บนนี้ก็ได้ แต่อาจารย์จะเลือกตรงนี้แทน โอเคนะคะถ้าเราทำโจทย์มาบ่อยๆ เราจะรู้ว่าทำไมอาจารย์เลือกตรงนี้ โอเค อาจารย์จะให้ datum อยู่ตรงนี้โอเค แล้วเราก็จะบอกว่า B อยู่ที่ไหนนะคะ เราก็ลากเส้นเอาใหม่โอเคงั้นตำแหน่งนี้นะคะ เราจะเป็นตำแหน่งที่บอกค่า SB ค่ะแล้วก็ยังมีตำแหน่ง C เนาะ ตำแหน่ง C เนี่ยอาจารย์ขอลากไปทางนี้นะคะแล้วก็เรียกตำแหน่งนี้ว่า S C ค่ะเส้นที่1เรียบร้อยไปละ คราวนี้มาดูเส้นที่2นะคะ เส้นที่2อาจารย์จะพูดถึงเส้นนี้เนาะ ที่ลากผ่านรอก D โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ datum ที่เดียวกันแล้วก็ลากเส้น โอเคตรงนี้นะคะจะเซตเป็น SD ค่ะ บอกค่า SD โอเค เรียบร้อย คราวนี้เราไปต่อค่ะ เส้นเชือก เส้นต่อไปนะคะ เพื่อที่จะบอกค่า A ตำแหน่งของ A ค่ะลากมาเลย เรียบร้อยค่ะ เราจะได้อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็น SA ค่ะนะ ตรงนี้เป็น datum โอเค เรามีเส้นเชือกอยู่นะคะ ทั้งหมด 3 เส้นด้วยกัน เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มต้นเส้นที่ 1 ก่อนเลย โอเค เส้นที่ 1 L1 นะคะ เราจะดูเส้นนี้ โอเคนะคะ สังเกตว่าในช่วงจากจุดนี้นะคะ ลากจากจุดนี้ลงมา ตรงนี้ก็เป็น SB ค่ะ แล้วก็บวกค่าคงที่ ตรงนี้ก็เป็น SB อีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามี 2 SB บวกกับความยาวเส้นเชือกตรงนี้ค่ะ ก็คือ SC บวก SC ค่ะ ก็จะเป็นความยาวเส้นเชือก 2 SB บวกกับ 2 SC นั่นเอง ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ความสัมพันธ์นะคะว่าเดลต้าเราแทนที่จะเป็นเดลต้าอาจารย์ขอเป็นความเร็วไปเลยเนาะ ก็จะใช้เป็นวิธีการเขียนเนาะ ขอเป็น diff สมการทั้งสมการด้วย dt อาจารย์ก็จะได้เป็น sb dot เท่ากับลบ sc dot นั่นเอง อันนี้เป็นสมการที่ 1 โอเค ต่อไปเราไปดูเส้นเชือกเส้นที่ 2 ค่ะ L2 เส้นที่ 2 ก็จะเริ่มจากปลายนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น SD ค่ะ บวกกับค่าคงที่แล้วก็บวกกับช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นระยะนะคะของ SD ลบด้วย SC นั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะได้เป็น SD ค่ะ บวกกับความยาวที่เกิดจาก SD ลบด้วย SC ค่ะ โอเค ก็คือ 2 SD ลบ SC นั่นเอง เราดิฟสมการทั้งสมการค่ะ เทียบกับเวลา เราก็จะได้ว่า SC dot จะเท่ากับ 2 SD dot อาจารย์จะขออนุญาตใช้เป็น S dot แทนที่จะใช้เป็น V นะคะ เดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังว่าทำไม ได้สมการที่ 2 มาแล้ว ต่อไปไปดูเส้นเชือกเส้นที่ 3 กันต่อไปอาจารย์ก็จะเขียน L3 เท่ากับเส้นเชือกเส้นที่ 3 ก็จะเป็นเส้นนี้ลากลงมาก็เป็น SA บวกค่าคงที่ แล้วก็บวกระยะนี้ ระยะนี้ก็จะเป็น SA ลบด้วย SD นั่นเอง โอเค สังเกตว่าไม่ยากเนาะ SA ค่ะ บวกกับ SA ลบ SD ก็คือ 2 SA ลบ SD จากนั้นเราดิฟสมการค่ะ เทียบกับเวลา เราก็จะได้ความสัมพันธ์ว่า SD dot เท่ากับ 2 SA dot นั่นเอง เป็นสมการที่ 3 โอเคขอ marker ไว้นิด โอเคนะคะ 1 2 3 โอเค คราวนี้เราจับ 3 สมการนี้ค่ะ มายำกัน เพื่อที่จะดูความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B นะคะ จับจากสมการที่ 1 เลย นะจากสมการที่ 1 เอามาเขียนใหม่ตรงนี้เนาะโอเค ก็เป็น SB dot เท่ากับลบ SC dot แต่ SC dot เป็นไงคะ SC dot เท่ากับ 2 SD dot อาจารย์จะแทนค่าเข้าไป เท่ากับลบ 2 SD dot นั่นเอง แทนค่าเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จากความสัมพันธ์ SD dot ค่ะ เท่ากับ 2 SA dot จะเป็นลบ 2 คูณ 2 ก็จะเป็น 4 ค่ะ SA dot โอเค เราได้ความสัมพันธ์ระหว่าง A กับ B แล้ว เราจะเห็นว่า ถ้า SB นะคะ SB dot ถ้า SB dot เป็นลบ นั่นหมายความว่าถ้า B ขึ้น นะสังเกตว่า SB dot ตรงนี้นะคะ ถ้า SB dot ขึ้น เป็นลบ ค่าฝั่งนี้ ก็จะออกมาเป็น บวกนะคะ นั่นหมายความว่า SA dot ก็จะลง โอเคไหม คือความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ บอกว่าเป็นกี่เท่า คราวนี้อาจารย์จะ มาเขียนความสัมพันธ์ในรูปของความเร็วแทน เมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปแล้วว่าในโจทย์ข้อนี้เนี่ยนะจากลักษณะของ แรงตึงในเส้นเชือก เราจะทำให้เราสามารถเนี่ย เราสามารถรู้ได้นะคะว่า B เนี่ยจะเคลื่อนที่ลง ข้อนี้นะคะ B จะเคลื่อนที่ลง VB อาจารย์จะให้ VB ลงล่าง ซึ่งในที่นี้ VB ก็จะเป็น SB dot นั่นเอง เพราะว่าทิศทางเดียวกับ SB dot ในขณะที่ A ค่ะ A จะเคลื่อนที่ขึ้น นะ VA อาจารย์จะตั้งให้ VA ขึ้นบนเป็นบวก ซึ่งจริงๆ VA ก็ถ้าในที่นี้เนาะ เนื่องจากเรากำหนดให้ SA ลงล่างเป็นบวก เพราะฉะนั้น VA ก็จะต้องลงล่างถึงจะเป็นบวก เพราะในที่นี้เนี่ย ถ้าจะเขียน ให้ดูในรูปของ dot ก็จะเป็น SA dot นะคะ จะเป็นลบ โอเคไหม ถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ คือจริงๆแล้วอาจารย์ไม่อยากให้ไป สนใจเครื่องหมายพวกนี้เท่าไหร่ ให้เอามาเฉพาะขนาดก็พอ ก็คือเราจะรู้ว่า ความเร็ว ของ B เนี่ย เป็น 4 เท่า ของความเร็วของ A แค่นี้ก็พอ แต่เราต้องวิเคราะห์เองว่าถ้า B ลง A ขึ้น หรือถ้า A ลง B ต้องขึ้น แค่นั้นนะคะ ให้เรากำหนดทิศทางตัวนี้ กับตัวนี้นะคะให้สัมพันธ์กัน ก็พอ แล้วก็ได้ขนาดความสัมพันธ์ตรงนี้ โอเค สังเกตว่าวิธีนี้จะยากกว่าวิธีการใช้แรงตึงเชือกนะคะ แล้วก็สามารถสร้างความสับสนได้ เท่าที่สังเกตหลายคนจะเอาตรงนี้ไปใช้อะค่ะ เอาตรงนี้ไปใช้แล้วก็ติดเครื่องหมาย แล้วจะผิดตรงเครื่องหมายตลอดเลย เวลาเขาเอาตรงนี้ไปใช้ พระอาจารย์ขอแนะนำนะ ตรงนี้ไม่ให้ใช้เครื่องหมาย ก็เอาแค่ absolute เอาแค่ความสัมพันธ์ของ ความเร็วความเร่ง แต่จะใช้ความสัมพันธ์แค่ขนาดเนี่ย เราจะต้องสามารถกำหนดทิศทางขึ้นลงให้ถูกต้องก่อนนะคะ ถ้าคิดกำหนดทิศทางไม่ถูกต้อง จะค่อนข้างลำบากนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไป step ที่ 2 ต่อกันเลย